วันนี้เราได้นำรถ เอ็ม จี สี่ นะครับรุ่น D มาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสเกิร์ตรอบคัน แล้วนำตัวล้อไปทำสีเพิ่มความสวยงามให้กับคุณลูกค้า ใครสนใจ เอ็ม จี สี่ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทักเข้ามาสอบถามได้เลย มีโปรพิเศษให้กับคุณลูกค้าแน่นอน อยากได้รถดีๆ โปรโมชั่นโดนๆนะครับต้องที่เพจ เอ็ม จี Mega สาขาชัยพฤกษ์ สวัสดีครับ ผมนบนะครับจาก เอ็ม จี Mega สาขาชัยพฤกษ์วันนี้เราได้นำรถ เอ็ม จี สี่ นะครับรุ่น D มาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วนำตัวล้อไปทำสีนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับคุณลูกค้า พร้อมกับโปรโมชั่นวันนี้โปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆมีให้คุณลูกค้าแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมกัน เรามาชมด้านหน้านะครับของเจ้ารถ เอ็ม จี สี่ รุ่น D ตัวนี้เราได้ตกแต่งมากับชุดสเกิร์ตของ Varic ด้านหน้าของ Varic นะครับจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำแล้วก็มีขีด Kevlar นะครับตรงมุมซ้ายขวาเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเลนส์โปรเจคเตอร์มีไฟ daytime และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนตัวโลโก้นะครับตัวนี้ยังเป็นตัวโลโก้เดิมๆเลยนะครับของ เอ็ม จี ที่ให้มา แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่จะทำเป็นสีดำเพื่อเข้ากับตัวรถ เพราะตัวนี้แต่งจัดเต็มจริงๆ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้หรือแจ้งที่ปรึกษาการขายได้นะครับตัวนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น เอ็ม จี เอ็ม จี สี่ เนี่ยจะมีตัวปิดเปิด Adaptive Grille ตัวนี้นะครับเปิดปิดอัตโนมัติระบายความร้อนให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันว่าเราตกแต่งเพิ่มเติมอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เรามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ เราจะเริ่มจากตัวล้อตัวนี้นะครับ แจ้งคุณลูกค้าเลยนะครับ มันเป็นล้อเดิม ปกติแล้วล้อของเจ้า เอ็ม จี สี่ มันจะมีฝาครอบนะครับ ส่วนด้านในจะเป็นล้ออัลลอยอยู่แล้ว เมื่อถอดออกมานะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นสีโครเมียม หรือว่าเป็นสีอัลลอย จะเป็นสีเงินเงิน เราได้ทำการเอาตัวล้อตัวนี้นะครับ ไปทำสีเป็นสีเทา metallic ตัวนี้จะเป็นสีเทา metallic นะนะครับ เงาเงาแล้วก็เสริมเติมนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัวตัวครอบ เพราะว่าตัวนี้นะครับเวลาเราถอดออกมาปุ๊บเนี่ยของเดิมมันจะไม่มี อันนี้เราติดให้กับคุณลูกค้าเสริมเข้าไปด้วย ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้าง Varic นะครับทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเหมือนกันคำว่า Varic อยู่ด้านท้ายนะครับ เพิ่มความสวยงามด้านข้าง หล่อทั้งด้านหน้าด้านข้างด้วยนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงในเรื่องของตัวหลังคาจะเป็น หลังคา wrap ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ wrap สติกเกอร์ wrap ของเราก็จะใช้แบบคุณภาพครับเกรดพรีเมียม เมื่อเวลาเราลอกแล้วตัวนี้นะครับก็จะไม่ทิ้งคราบกาวไว้กับบนหลังคาด้วย เป็นการรักษาสีด้วย เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เรามาชมด้านหลังกันครับ ตัวนี้เป็นรุ่น D นะครับ โดยปกติแล้วรุ่น D จะมีสปอยเลอร์ให้เป็น ducktail ตัวนี้ มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ ชุดแต่งของเขาในของตัว Varik เนี่ยจะมีสปอยเลอร์ด้านบนมาให้ด้วย ตัวนี้ก็ได้เป็นสีสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเป็นดำเงา piano black เพื่อเข้ากับหลังคาที่เรา wrap ไป ตัวนี้แล้วก็มีไฟเบรกตัวที่สามให้ด้วย ตัวรุ่นผลิตในไทยตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวที่ปัดน้ำฝนให้ ตัวรุ่น D ไม่มีกล้องรอบคัน แต่เรามีกล้องมองหลังให้ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะครับ สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเราเป็นแบบท่อคู่ มี สี่ ท่อนะครับ แล้วก็มี diffuser ให้ สี่ จุด เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เป็นสีดำด้านตัด มีคำว่า เอ็ม จี สี่ เพิ่มความสวยงามให้ด้วย แล้วก็ Varik อยู่ด้านล่าง เพิ่มความหล่อความสวยงามด้านหลังนะครับ หล่อทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลัง แบบนี้ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลย ที่ปรึกษาการขายเราพร้อมให้คำปรึกษาเลย เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากัน เรามาฟังโปรโมชั่นกันนะครับ เจ้า เอ็ม จี สี่ รุ่น D ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท สามารถออกรถได้ที่ ศูนย์ บาทนะครับ หรือใครที่สนใจดอกเบี้ยพิเศษทักเข้ามาสอบถามได้เลย ในรุ่นอื่นนะครับ ในรุ่นที่ขยับขึ้นไปจะเป็นรุ่น X นะครับ ราคา แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ใครที่สนใจโปรโมชั่นพิเศษก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ ในส่วนความแตกต่างของเจ้ารุ่น X ก็จะเป็นเรื่องของ iSmart ตัวสปอยเลอร์ที่มีเพิ่มขึ้นมาให้ตัวนี้ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ และมีรุ่น V สูงขึ้นไปอีกตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จะสามารถวิ่งได้ระยะทางเยอะกว่าเดิม จะวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้ ส่วนตัวท็อปเลยตัว X Power ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่น X รุ่นท็อปเลย เราจะได้มอเตอร์ สอง ตัว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ พร้อมกับกำลังแรงม้าที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ใครสนใจ เอ็ม จี สี่ ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทักเข้ามาสอบถามได้เลย มีโปรพิเศษให้กับคุณลูกค้าแน่นอน อยากได้รถดีๆ โปรโมชั่นโดนๆนะครับ ต้องที่เพจ เอ็ม จี Mega สาขาชัยพฤกษ์ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย หรือโทรหาผมสายตรงได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ